โรงเรียนเบญจมานุสรณ์และโรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี จัดการประกาศผลการสอบคัดเลือกนักเรียนเข้าศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2555 ค่ะ ที่โรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี ได้จัดการประกาศคะแนนผลการคัดเลือกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และประกาศผลผู้สอบคัดเลือกได้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ประจำปี 2555 เพื่อเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี โดยปีนี้มีนักเรียนในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจันทบุรี และนักเรียนอำเภอต่างๆในจังหวัดจันทบุรี สามารถสอบเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนศรียานุสรณ์ได้เป็นจำนวน 630 คน ขณะที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี จากที่ได้สอบคัดเลือกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ประจำปี 2555 ผลการสอบคัดเลือกนักเรียนเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2555 ห้องเรียนปกติ มีนักเรียนที่ผ่านการสอบคัดเลือกทั้งสิ้น 450 คน และสำหรับโรงเรียนเบญจมราชูทิศในปีนี้ นักเรียนที่ผ่านการสอบคัดเลือกเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2555 คะแนนเป็นอันดับที่ 1 ของห้องทั่วไป ได้แก่เด็กชายณัชพลบุญอภัย นักเรียนจากโรงเรียนตังเองจันทบุรี ส่วนนักเรียนที่ผ่านการสอบคัดเลือกเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2555 คะแนนเป็นอันดับ 1 ของห้องทั่วไป ได้แก่นางสาวณัชนนท์ ถาวโร นักเรียนจากโรงเรียนศรียานุสรณ์จันทบุรีค่ะ
ดีใจครับ
เตรียมตัวนานไหมคะหนังสือ
เป็นเดือนครับ
เตรียมตัวยังไงบ้างครับเล่าให้พี่ฟังนิดนึง
อ่านหนังสือสอบแล้วก็ทำข้อสอบบ่อยๆ ให้ไปเรียนพิเศษ แล้วก็ซื้อหนังสือมาให้อ่านครับ อยากเป็นหมอครับ ตั้งใจเรียนอย่างมีสมาธิครับ อยากให้เพื่อนๆสอบเข้าได้เยอะๆนะครับ จะได้มาเรียนอยู่ด้วยกัน อ่าน อย่างอ่านแต่หลักการอย่าไปอ่านแต่ข้อสอบ เพราะข้อสอบจะ ออกแต่หลักการครับ
รู้สึกดีใจมากเลยฮะเพราะว่าผมเองไม่ได้คาดหวังถึงขนาดว่าได้อันดับที่1นะฮะเพราะผมคิดว่า ขอให้ได้เข้าโรงเรียนนี้ก็ดีใจมากแล้วในส่วนตัวของผมก็สนับสนุนในเรื่องของการ อยู่บ้านนะฮะในบ้านก็เรียกให้ความรักความอบอุ่นของลูกนะฮะบางครั้งก็ เล่นกับเขาเหมือนเพื่อนนะฮะบางครั้งเขาเล่นเกมเล่นอะไรในทีวีบ้างอะไรบ้างเนี่ยเราก็ต้องเล่นกับเขานะฮะแล้วก็พยายาม เหมือนเตือนเขาว่าอย่าให้เล่นมากนะฮะในเรื่องการเรียนเนี่ยผมต้องยกเครดิตให้ทางโรงเรียนเก่าคือโรงเรียนตังเองนะฮะเพราะว่าทางผมเนี่ยเป็นชาวสวนนะฮะก็เรื่องการเรียนการรู้เนี่ยอาจจะน้อยนิดนึงนะฮะแต่นี้ว่าผมก็ยกเครดิตให้ทางโรงเรียนแล้วก็ก่อนที่จะมาสอบที่นี่เราก็มีการ เรียนเสริมนิดนึงนะฮะเรื่องเรียนเกิดกวดวิชาในเรื่องของการเรียนนะฮะผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากให้ลูกมีความรู้ก็พอแต่ถ้าเขาเรียนได้หรือว่าไปได้เนี่ยเราก็ส่งเสริมตลอดนะฮะ
ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ดีค่ะ หนูใฝ่ฝันไว้ หนูอยากจะมาเรียนในที่ที่ดีค่ะแล้วจะทำให้หนู พัฒนาตัวเองได้มากขึ้นค่ะ ก็หนูก็อ่านหนังสืออยู่ที่บ้านค่ะ แล้วก็ทำแบบทดสอบซ้ำๆค่ะ อยากได้ความรู้ที่ เต็มที่ค่ะ แล้วก็สังคมที่ดีค่ะ ก็ที่คิดไว้ก็คืออยากจะเป็นเภสัชกรค่ะ เพราะว่าหนูชอบทำการทดลองค่ะ แล้วก็อยากทำงานเกี่ยวกับด้านผลิตยาค่ะ ก็ให้ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ ตั้งใจอ่านหนังสือเตรียมตัวให้เต็มที่ค่ะ
ก็ให้เขาตั้งใจแล้วก็ ก่อนจะสอบก็ให้ทบทวนให้ พยายามทำให้ดีที่สุด คาดหวังก็คือ ให้เขาทำให้สำเร็จ ในระดับหนึ่ง ก็พอใจละสำหรับมาถึงจุดนี้โอเคก็ happy แต่ไอ้ต่อไปนั้นก็ อีกลำดับหนึ่งอะคือไม่ได้ว่าจะต้องซีเรียสนะ โดยส่วนมากแล้วถ้ารายละเอียดของการเรียนก็เป็นของคุณแม่เขา
ส่วนมากแล้วถ้าเราจะถามเขาว่าสนใจเรียนพิเศษไหม แต่ตัวนั้นเขาก็ไม่ค่อยจะเรียน แต่ทีนี้ว่าให้รู้ว่าอันไหนที่ไม่ถนัดหรือไม่เข้าใจจริงๆให้เรียนให้เข้าใจ แล้วถ้าอยากเรียนพิเศษแม่ก็สนับสนุนให้ค่ะ ก็อยากฝากให้ผู้ปกครองดูเด็กด้วยค่ะว่าเด็กเขาชอบแบบไหน ตั้งใจเรียนยังไงบ้างอะไรเงี้ยไม่อย่าไปกดดันอย่าไปคาดคั้นว่าเขาจะต้องเรียนให้ได้อย่างงู้นอย่างนี้ค่ะปล่อยเขาดูเขาว่าความเหมาะสมของแต่ละคนนะคะ